เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ต้นเรื่องของปัญหาต่างๆนานานะครับ และทีนี้เนี่ยมันก็มีคนบางคนในรัฐบาลก็ดี หรือคนที่เป็นติ่งของนักการเมืองบางคนก็ดี ออกมาให้ความเห็นไปในทางที่ตรงกันข้ามกับไทย
ค่ะ
นะใช้คำนี้เลยนะว่าตรงกันข้ามกับไทยไปออกความเห็นยังไงไปเข้าข้างเพื่อนบ้าน
อ่าฮะ
อาจจะเรียกว่าเป็นศัตรูแล้วนะบางทีบางประเด็นเนี่ยนะฮะเหมือนกับว่าทรัพย์สินเนี่ยเป็นของแผ่นดินแต่จะเอาไปแบ่งให้ศัตรูได้เหรอมันก็เลยทำให้คนหลายคนเขาไม่ไว้วางใจมีเหตุอะไรบ้างที่ทำให้ไม่ไว้วางใจครับ
อ่าข้อที่หนึ่ง เขามีการ ดองกันไหม
ดองครับดองจริง
อ่า มีการดองกันนะ
อ่าเป็นเครือญาติกันด้วย
อ่าอันที่หนึ่งแล้วนะ
อ่า
อันที่สอง เขาเคยตั้งใครเขมรเคยตั้งใครเป็นที่ปรึกษาเศรษฐกิจ
อืมอืมอ่า
คุณทักษิณ
ทักษิณไง
ซึ่งตอนนั้นเป็นคนหนีคุกของไทยแล้ว
ครับ
แต่กลับได้ตั้ง เป็นที่ปรึกษาเศรษฐกิจ จนเกิดความขัดแย้งระดับการทูตเลยนะมีการเรียกทูตกลับกันด้วยนะ จนกระทั่งตอนหลังเนี่ยเขมรเขาก็ ยกเลิกไปนะต่อไปข้อสาม เวลาที่ คนจะหนีคุกหนีตารางเขาหนีผ่านที่อะไร
อืมช่องทางธรรมชาติ
ไปประเทศอะไร
อืมไปปอยเปตไปเขมรอ่า
ใช่ และแม้แต่ปัจจุบันก็มีคนที่หนีคดีเนี่ยอยู่ในเขมรเยอะไหม
อืม
ถูกไหมคะ โอเค คุณหนูเคยไปเขมรในระยะเร็วๆนี้ไหม
ไปครับมีรูปมีหลักฐานคนเขาก็ตั้งจับพิรุธกันตั้งข้อสังเกตกัน
อ่า อ่า แล้วเมื่อตอนที่คุณทักษิณเนี่ยพักโทษ ใครเป็นคนมากินข้าวคุณทักษิณคนแรกคะ
อืมคุณฮุนเซนไงอ่านี่
ทั้งหมดเหล่านี้ต๊อบคิดว่าจะไปทำให้คนสงสัยเหรอ
อืม
คือคือคุณมาห้ามคนไม่ได้หรอกนะในการที่เขาไล่เรียงปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นใช่ไหมครับและในขณะเดียวกันเมื่อบอกว่าบกเป็นของเรา แต่มีความพยายามจะเจรจา คนทักท้วงแค่ไหนอย่างไรก็ยังไม่เคยคิดจะเลิกคนก็ถามว่าอะไรกันนักหนาทำไมคุณถึงยืนยันยืนกราน ที่จะต้องเจรจาให้ได้ก็ในเมื่อมันเป็นของไทยแล้วจะเจรจาทำไมอ่ะ
คือจังหวะจากคนที่คุณฮุนเซนอะนะเข้ามาเยี่ยมคุณทักษิณที่บ้านจันทร์สองล่ามันเป็นประเด็นที่เหมือนกับจุดให้กระแสสังคมตั้งคำถามเยอะเลย
ถูกต้อง
มาเป็นคนแรกใช่ไหมแล้วมาเขาอาจจะปฏิเสธก็ได้ว่าก็มาเยี่ยมเพื่อนที่ป่วยเพราะสนิทกันมาก
คือเขาปฏิเสธได้แต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็เป็นสิทธิของคนที่ได้ยินได้ฟังที่เขาพูดมา
หรืออาจจะมากินมาม่าที่บ้านจันทร์สองล่าก็ได้
เออก็ใช่ที่นั่นเขาอาจจะชงมาม่าอร่อยกว่าที่อื่นมา อ่าเราก็ไม่รู้อ่าแต่ว่ามันก็คนสงสัยได้อ่ามาอีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> ครับ
แล้วตอนนี้ที่เขากำลังจะไปเจรจาซึ่งจะพยายามจะไปให้ได้เนี่ยแม้ว่าใครจะทักท้วงก็ตามเขาตั้งใครเป็นประธาน
อืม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 
เขาตั้งคุณภูมิธรรมเป็นประธานและคุณภูมิธรรมในสายตาของประชาชนทั่วๆไป ความสัมพันธ์ระหว่างคุณภูมิธรรม
ครับ
กับพรรคเพื่อไทยและกับคุณทักษิณเป็นเช่นไร
ก็เป็นบุคคลที่ไว้วางใจเป็นคนที่มีประสบการณ์มีความรู้มีความสามารถถึงแม้จะเคยอยู่ในแก๊งอะไรคอมมิวนิสต์คอมมิวนิสต์มาสมัยก่อนแต่อันนั้นมันจบแล้วอันนี้มาเริ่มต้นใหม่แล้วเป็นจิ๊กซอว์ที่เชื่อมต่อสามารถพูดคุยกับรัฐบาลได้ทุกพรรคการเมือง
และประธานคนนี้ไม่ใช่เหรอที่เป็นคน สร้างวาทกรรมคลั่งชาติ
อืมเอ๊ะใช่ใช่ใช่ไหมอาจารย์ผู้ชมใช่ <laughs> อ่าเขาพูดเองอันนี้เขาพูดเอง
คนคนนี้แหละเป็นคนที่พูดว่าอย่าไปปลุกเรื่องของความคลั่งชาติขึ้นมาให้เกิดความแตกแยก
อืม
คือทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยทำให้คนเนี่ยเป็นห่วงเป็นใย ความไม่โปร่งใสทีนี้ท็อปดูต่อไปนะ ท็อปเห็นพรรคร่วมอันไหนมาช่วยเพื่อไทยไหม
ตรงนี้แหละมันน่าเจ็บใจเหล่าบรรดาคนที่เป็นแฟนคลับพรรคกลุ่มอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็บอกว่าเหมือนถูกทรยศยังไงไม่รู้
คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้คัดค้านก็จริงแต่ท็อปต้องเห็นเขาไม่มีใครออกมาช่วยเลย
เขาเฉย เขานิ่งเขาใส่เกียร์ว่างไม่มีใครออกมาพูดเรื่องนี้เลย
เออเขาไม่ช่วยเลย ซึ่งถ้าสมมติว่ามันเป็นเรื่องดีจริง พรรคร่วม ทำไมไม่ช่วยสนับสนุนล่ะ
อืม
ทำไมไม่ช่วยชี้แจงล่ะ
อืม
ถูกไหมก็แปลว่าพรรคร่วมเองเขาก็เฉยกับเรื่องนี้มาก เขาไม่อยากจะยุ่งด้วยกับเรื่องเหล่านี้
ผมว่าเขาก็ถ้าเป็นเราเป็นเขาก็คงจะลำบากใจที่จะที่จะไปทางใดทางหนึ่งนะอาจารย์
ถูกต้องคือตอนนี้เขาไม่อยากจะพูดอะไรทั้งสิ้นเพราะถ้าเกิดออกมาเชียร์พรรคเพื่อไทยเขาก็จะโดนไปด้วยไอ้คำว่าขายชาติอะ
อืม
ถูกไหมแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเขาจะออกมาคัดค้านไปเลยอย่าลืมนะว่าพรรคร่วมเนี่ยเขามีคำที่เขาใช้เป็นประจำเลย รักษามารยาทของการเป็นพรรคร่วม
อืมมารยาททางการเมือง
เขาเป็นมารยาทของการเป็นพรรคร่วมเขาต้องยืนยันอยู่ตรงนี้ แต่ต้องเชื่อพี่ไหม ว่าเรื่องนี้ แม้แต่คนที่เป็น เอฟ ซี ของพรรคเพื่อไทยหรือจะเรียกพวกเสื้อแดง หลายคนเขาก็ไม่เอาด้วยเพราะถึงแม้ว่าเขาจะชอบนโยบายประชานิยมของเพื่อไทยอย่างไรเขาจะเป็น เอฟ ซี ของเพื่อไทยเลือกตั้งกี่ครั้งกี่รอบยังไงกันเพื่อไทยตอบคำว่ารักชาติหรือคลั่งชาติก็แล้วแต่เนี่ยมันย่อมมีในหัวใจของเขานะ
ครับและแต่แน่นอนว่าเรามีกรรมาธิการในชุดต่างๆด้านความมั่นคงด้านโน่นด้านนี้ด้านนั่น
อืม
มันก็มีเรื่องของจริยธรรมเข้ามาเกี่ยวข้องเขาก็ตั้งคำถามกันทุกฝ่ายทุกกลุ่มว่าเรื่องของ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เรื่องคุณทักษิณเข้ามาเกี่ยวข้องกับรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยคุณจะตอบเขายังไงอันนี้เป็นสิ่งที่น่าห่วงใยอาจารย์อยากจะเสนอแนะอะไรให้รัฐบาลไขความกระจ่างเรื่องนี้ออกมาให้ประชาชนกลุ่มที่เขายังสงสัยอยู่
คือเราก็ต้องบอกว่าเอ่อจริงๆแล้วอันที่จริงแล้วคุณทักษิณพูดถูก
อืม
เวลานี้มันยังไม่มีข้อตกลงอะไรทั้งสิ้น ยังไม่มีสัญญาอะไรทั้งนั้น มันมีแต่บันทึกความเข้าใจร่วมกัน ว่าเราจะเจรจากัน ซึ่งตรงนี้อ่ะเราสามารถที่จะอธิบายได้เป็นหนึ่งเปลาะละว่าไม่ใช่สนธิสัญญาไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องมาใช้บังคับทางกฎหมาย แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องอธิบายและคนจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่รู้นะ ทำไมต้องเจรจา เพื่อตรงนี้แหละที่ประชาชนถามว่าในเมื่อมันเป็นผืนแผ่นดินไทย จะต้องไปเจรจาอะไรกัน ยกเลิกไปเลยได้ไหมเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลจะทำให้ประชาชนคลายความสงสัยความระแวงทั้งหลายหนึ่ง อธิบายให้ได้ว่าทำไมจึงต้องเจรจา สอง อธิบายให้ได้ว่าทำไมจึงไม่ยกเลิก ถ้าอธิบายสองอย่างนี้ทำให้คนยอมรับและเข้าใจได้มันก็จะทำให้ความร้อนแรงเนี่ยลดลงไปได้แต่เวลานี้เขาเคยตอบเราไหมล่ะว่าทำไมต้องเจรจาเขาไม่ได้ตอบ
ไม่ตอบ
อ่าและในขณะเดียวกันบอกให้ยกเลิกทำไมไม่ยกเลิกเรากลับไปได้ยินเรื่องนู่น ข้างล่างเนี่ยนะมันมีทรัพยากรอยู่เยอะแยะและมันเป็นทรัพยากรทางด้านฟอสซิลมันจะเป็นประโยชน์อีกไม่กี่ปี ต่อไปเนี่ยมันก็จะมีเรื่องรถเอ่อ บี อี วี มันจะมีเรื่องของพลังงานทดแทนถ้าไม่รีบเอามาใช้ตอนนี้มันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยเพราะฉะนั้นต้องรีบเอาใช้อ่ะโอเคฟังขึ้นตรงนี้แต่ถามว่าแล้วเรามาใช้เองของเราเองไม่ได้เหรอทำไมต้องไปชวนเขามาใช้ด้วย
เป็นการรักษาความสัมพันธ์ทาง ทางเพื่อนบ้านไหมอ่ะพูดง่ายทางการทูตทางเพื่อนบ้านเหมือนกับบ้านใกล้เรือนเคียงกัน
ก็คงจะใช่ต่อเพราะมันมีวาทะ
เออว่าท่านนั้นเขาว่าไงนะ
อย่าไปหาเรื่องทะเลาะกับเขมร
อ๋อ นะออกมาจากปากพวกเขาเองนะ
เอออย่าไปหาเรื่องทะเลาะกับเขมรแสดงว่าไทยเราเนี่ยด้อยกว่าเขมรใช่ไหม
ไทยเราจะพยองก็ไม่ได้นะสมมติถ้าเกิดต้องใช้กำลังกันจริงเราเห็นกองทัพเรือขยับในช่วงเวลานี้เนี่ยถึงจะทำอินโฟกราฟิกทำคลิปมาให้เห็นว่าเกาะกูดทำไมเป็นของไทยทำไมเป็นของเขมรไม่ได้แล้วถ้าเกิดการใช้กำลังขึ้นมาจริงแล้วคิดว่าประเทศมหาอำนาจต่างๆนะเขาจะอยู่ข้างใครไทยกับเขมร